เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จากคลิปเฉพาะกิจล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็บอกเอาไว้แล้วว่า ทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทดสอบด่านขาลงเนี่ยครั้งที่สองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญลงมาได้นะครับไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะครับก่อนที่มันจะ rebound ขึ้นมาตามธรรมเนียมนะครับแล้วก็ไปปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสามจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านที่ดูกราฟเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คงพอเดากันได้แล้วว่าทองคำตอนนี้นะครับมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยนะครับทำให้เทรนขาขึ้นสมบูรณ์กับตอนนี้นะครับมันหยุดชะงักชั่วคราว แล้วก็แน่นอนครับก็เกิดคำถามขึ้นในใจมากมายว่าทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นได้อีกไหมนะครับทองคำจะลงได้อีกเท่าไหร่ ชาวดอยกับชาวเหวจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรดีนะครับมากมายหลายคำถามเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปหาคำตอบกันในคลิปนี้ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ สิบถึงสิบสี่ มกราคม หกห้า ครับก็จะมีดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับอาจารย์เติ้งขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนครับว่าปัจจุบันนะครับณตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีจุดสับขาหลอกครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกรอบนึงเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ข้อที่สองครับ ในเมื่อออกมาทรงนี้ครับ ระยะกลางเนี่ยเป็นขาลงนะครับแต่ว่าระยะยาวบวกยาวใหญ่เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับทำให้ทองคำในอาทิตย์นี้ครับประมาณการได้ว่าทองคำเนี่ยน่าจะเหวี่ยงเป็นไซด์เวย์นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับอยู่ในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ข้อที่สามครับ จากข้อสองเมื่อกี้ครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมกรอบทองคำในอาทิตย์นี้ครับมันถึงกว้างเหลือเกินนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดสอง ห้า เพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ถ้าเกิดมันหลุดลงไปได้ครับ เทรนขาลงระยะยาวเนี่ยมันจะเริ่มทำงานนะครับ ร่วมกับระยะกลาง สองแรงแข็งขันครับ แปลว่าโอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะลงไปทดสอบด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายเนี่ยของขาลงเนี่ยเพราะถ้าหลุดมันต่ำถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญลงไปได้ครับ ทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงระยะกลางแล้วนะครับ ก็เหลือด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญครับว่าทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงสมบูรณ์ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ โอเค ข้อที่สี่นะครับ คำถามที่ถามมาว่าทองคำมีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้ไหมนะครับ ก็ตอบเลยว่าทองคำครับยังมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับ ที่กรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นะครับ เป็นกรอบแรก แล้วก็กรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญเนี่ยในกรอบที่สองนะครับ แต่ให้จำเอาไว้แบบนี้ว่าตราบใดเนี่ยนะครับมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยก็จะถูกตบกลับลงมาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คือเอา หนึ่งแปดสองห้า เป็นเกณฑ์ไว้เลยครับ rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งแปดสองห้า ครับ ทองคำถูกตบกลับลงมาที่เดิมแน่นอนนะครับ ข้อที่ห้าครับ คำถามที่ถามว่าทองคำจะลงลึกได้ต่ำสุดแค่ไหนนะครับ ตอบเลยครับว่าเมื่อกี้ผมก็เกริ่นไปแล้วนะครับว่าด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยนะครับมันเป็นด่านขาลงระยะยาว ซึ่งแน่นอนครับว่าเดี๋ยวทองคำเนี่ยมันจะต้องพยายามปรับตัวลงมาป้วนเปี้ยนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญตรงเนี้ยนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อดูว่ามันจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้หรือไม่อย่างไร ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ลงไปได้ครับแน่นอนว่าขาลงระยะยาวทำงานครับมันก็จะลงไปทดสอบด่าน ขาลงระยะยาวใหญ่นะครับซึ่งก็คือด่านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนั่นเองนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้ครับแน่นอนทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับนั่นก็แปลว่าอาทิตย์นี้ครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะลงมาทดสอบด่านนะครับที่ประมาณสัก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายขาลงในอาทิตย์นี้ครับ ข้อที่หกนะครับ การแก้พอร์ตของชาวดอยตอนนี้นะครับ คือทำได้อย่างเดียวเลยคือได้แค่รอนะครับ รอแล้วก็รอเท่านั้นนะครับ ไม่ควรจะซื้อเฉลี่ยเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าเกิด ใครใจรัก อยากจะเสี่ยงเปิดซื้อเฉลี่ยเพิ่มนะครับ เพื่อหวังว่าจะดึงราคาลงมานะ ก็รอราคาทองคำครับ มันย่อตัวลงมาก่อนแล้วกันนะครับ ที่กรอบราคา หนึ่งเจ็ดแปดห้า ถึง หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ครับ เป็นกรอบแรกที่ทยอยเข้าซื้อได้ แล้วก็กรอบที่ หนึ่งเจ็ดหกห้า ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ เป็นกรอบที่สอง แล้วก็กรอบที่สามครับที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะครับ ก็สามารถทยอยเข้าซื้อตาม สาม กรอบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เมื่อไหร่นะครับ ให้หยุดการเปิดซื้อบายทุกกรณีเลยนะครับ ไม่ไล่เปิดซื้อบายแล้วนะครับ ต้องหยุดทันทีนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญลงไปได้ ข้อที่เจ็ดครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่า อาทิตย์นี้ครับ มันก็คงต้องถึงเวลาของชาวเหวกันบ้างแล้วนะครับ คงต้องบอกว่าตอนนี้ ควรเน้นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่านด่าน หนึ่งแปดสองห้า เนี่ยนะครับ เน้นว่าอาทิตย์นี้ครับ เน้นเปิดขาย sell เอาไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเกมทองคำครับ มันเกิดพลิกเกมขึ้นมาหรือสับขาหลอกขึ้นมาเนี่ยทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวเองก็ต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเช่นเดียวกันนะครับ คงต้องเปิดซื้อ buy ตามน้ำนะครับ ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งแปดสองห้า นะครับ หรือด้นสดไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรเนี่ยที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญเนี่ยคงเห็นได้ไม่ยากนะครับ ไปดูแผนการซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot กันหรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับว่าจะมีจุดเข้าซื้อเข้าขายตรงไหนได้บ้างนะครับ สำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ หรือว่าติดดอยตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ขอเริ่มต้นก่อนเลยว่า ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยก่อน ที่ด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ คือถ้าเกิดตอนนี้ทองคำเนี่ยมันป้วนเปี้ยนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ คือถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้อยู่ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะ rebound ขึ้นไปเนี่ยถึงกรอบที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ในตอนต้นเนี่ยนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันกลับกันเนี่ยทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญลงมาได้อีกทีนะครับชาวดอยเนี่ยอาจจะต้องแก้ไขพอร์ตแล้วนะครับอาจจะต้องมีการเปิดขาย sell hedging เอาไว้อย่างน้อยสักหนึ่งในสามหรือว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ยังดีนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อเพื่อไปทดสอบด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแน่นอนนะครับ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอไว้ครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะครับก็เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก่อนนะครับเป้าหมายกำไรที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ ข้อที่สามครับ ถ้าเกิดทองคำครับทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้อีกนะครับก็เปิดซื้อตามขึ้นไปอีกครับเป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ถ้าสมมติว่าทองคำนะครับมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็ให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกครับเป้าหมายกำไรที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญ แล้วก็ข้อที่ห้าครับแน่นอนครับว่าคงต้องจับตามองอด่านสุดท้ายที่ หนึ่งแปดสองห้า นะครับ ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วทองคำเนี่ยมันไม่สามารถผ่าน หนึ่งแปดสองห้า ขึ้นไปได้ทองคำครับจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดทองคำครับทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางครับจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งพร้อมด้วยเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ครับจะกลับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ทองคำเนี่ยมันสามารถจะดีดตัวขึ้นไปเนี่ยถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้เลยครับในรอบนี้นะครับ โอเค อีกในหนึ่งนะถ้าเกิดทองคำทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับอยากทำกำไรสั้นๆนะครับท่านก็ไปปิดทำกำไรที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญก่อนก็ได้นะครับตรงจุดนี้ทองคำน่าจะขึ้นมาถึงได้ไม่ยากนะครับ ข้อที่หกนะครับ ฉะนั้นแล้วครับสรุปสั้นๆเลยนะ ชาวดอยนะครับฟังแบบนี้นะ ด่านหัวใจสำคัญของชาวดอยครับ อยู่ที่ด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญครับ คือสองจุดนี้มันจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยในอาทิตย์นี้นะครับว่า ออทองคำเนี่ยท่านจะเทรดอย่างไรดีนะครับ ก็ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดห้า ชาวดอยต้องแก้ไขพอร์ต ทะลุ หนึ่งแปดสองห้า ขึ้นไปได้ทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแล้วก็กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับฉะนั้นแล้วครับลองไปวางแผนปรับใช้ในพอร์ตหรือว่าจะตั้ง stop loss ตัดขาดทุนตรงไหนก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ โอเค มาดูในส่วนของชาวเหวกันบ้างนะครับ หรือท่านที่รอเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ ก็เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ อาทิตย์นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถึงตาของชาวเหวกันบ้างแล้วนะครับ ต้องคงต้องมาฟันกำไรคืนกันบ้างนะครับ หลังจากที่ชาวเหวเนี่ยก็จุกกันไปพอสมควรในระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยชาวเหวก็กลับมาฟันกำไรกันได้แล้วนะครับ จุดสำคัญของชาวเหวครับ ก็เหมือนกับชาวดอยเมื่อกี้คือที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า กับ หนึ่งแปดสองห้า เหมือนกันนะครับ ถ้าทองคำเนี่ยมันสามารถหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญลงไปได้ครับ เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ข้อที่สองครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญได้อีกนะครับ ก็เปิดขาย sell ตามไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง จนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ ข้อที่สามครับ แล้วก็ไม้สำคัญครับอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ก็ไม่ต้องคิดแล้วครับ เปิดขาย sell หมดหน้าตักไปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ตามน้ำไปได้เลยครับ เพราะว่าเทรนขาลงระยะยาวทำงานเนี่ยนะครับ ยังไงเป้าหมายกำไรเนี่ย น่าจะไปถึงราคาประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญได้ไม่ยากนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะลงไปถึงราคาประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญเลยด้วยซ้ำนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ขอให้นักลงทุนนะครับจำให้แม่นนะครับว่าด่านขาลงเนี่ยที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ลงไปได้ แต่ยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้นะครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยมันก็จะดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ก็หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้ด้วยก็แน่นอนครับ ขาลงสมบูรณ์ทำงานทันทีนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่ว่ามันจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ หรือ หนึ่งเจ็ดสาม เอ่อ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้ในอาทิตย์นี้ในอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าก็ตามนะครับ ก็จงรู้ไว้ว่า หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ครับ เป็นตัวแปรสุดท้ายของขาลงสมบูรณ์นะครับ หลุดลงไปได้ครับ ทองคำครับ อาจารย์เติ้งฟันธงเลยว่าท่านมีโอกาสที่จะได้เห็นราคาป้วนเปี้ยนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญแน่นอนนะครับ โอเค ข้อที่ห้านะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมัน rebound กลับตัวขึ้นไปนะครับ ยังไม่ผ่านด่าน หนึ่งแปดสองห้า ตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวทองคำมันก็จะถูกตบกลับลงมาอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านสามารถเปิดขาย sell สวนทางลงมาได้เลยนะครับ ถ้าเกมพลิกทะลุ หนึ่งแปดสองห้า ขึ้นไปได้ stop loss หรือตัดขาดทุนฝั่ง sell ทันทีนะครับ ข้อที่หกนะครับ มาดูรายย่อยกันบ้าง จุดย่อยๆที่สามารถเก็งกำไรขาลงเนี่ยมีตรงไหนได้บ้างนะครับ เอ่อ sell นะครับที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม แล้วไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งเจ็ดแปดหก ถึง หนึ่งเจ็ดแปดแปด แล้วก็มารอดูที่ sell เพิ่มที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด หรือว่า หนึ่งเจ็ดแปดห้า ก็ได้นะครับ หลุดลงมาปั๊บ ก็ไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดแปดสอง แล้วก็ sell เพิ่มอีกครับที่ หนึ่งเจ็ดแปดสอง ครับ ไปรอปิดกำไรที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เหรียญ แล้วก็สุดท้ายครับที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ครับ หลุดลงไปได้ครับ ก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเจ็ดหกห้า ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จบนะครับสำหรับคนที่เทรด Gold Spot แบบ ยู เอส ดี ต่อออนอยู่นะครับ ไปฟังทบทวนเอานะครับ ผมคงไม่สรุปอะไรให้เพิ่ม เพราะว่าบอกแบบละเอียดทุกขั้นทุกตอนแล้วนะครับ ใครเล่นได้กำไรเท่าไหร่ในอาทิตย์นี้นะครับ ยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์อวดกันหน่อยละกันนะครับ ผมก็จะดีใจแล้วก็ภูมิใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับแผนที่วางไว้ให้นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับชาวทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทุกท่านรอกันอยู่นะครับ มีแผนการซื้อขายทองคำดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ นักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องรู้ไว้ก่อนว่าอาทิตย์นี้นะครับ ทองคำแท่งครับ จะวิ่งในกรอบราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ข้อที่สองครับ ให้จำไว้ว่าตอนนี้ครับ ทองคำแท่งออนไลน์นะครับ เป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับ ตลาดไปที่ทองคำครับ ยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่านด่าน สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ให้มองว่าทองคำครับ มีโอกาสจะปรับตัวลงเอาไว้ก่อนนะครับ ข้อที่สามครับ ชอบมีคำถามถามมาว่า ราคานี้ซื้อได้ไหม ราคานั้นซื้อได้ไหมนะครับ ผมขอตอบแบบนี้นะ คือตอนเนี้ยมันซื้อได้หมดทุกราคาเลยนะครับ ทองคำย่อลงมาซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้นะครับ แต่ ทองคำจะต้องยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทได้อยู่ ตอนนี้ท่านสามารถซื้อได้ตลอดเลย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวทองคำมันก็ดีดตัวกลับขึ้นไปไปทดสอบด่าน สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ทะลุ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทขึ้นไปได้ครับ ทองคำมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับ ทีนี้ทองคำก็จะขึ้นยาวแล้ว แต่ ถ้ามันหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลงมาได้ อันนี้แหละ ที่ท่านต้องกังวล ก็คือว่าถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลงมาได้เนี่ย ท่านกล้าที่จะตัดขาดทุน stop loss หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลงมาได้นะครับ ทองคำเนี่ยมันจะส่งสัญญาณปรับตัวลงต่อนะครับ เพื่อไปทดสอบด่านราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท นั่นแปลว่าท่านรู้แล้วนะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลงมาได้เนี่ย ท่านเปิดขาย sell ลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรสักประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทได้เลยนะครับ พอมาลงมาทดสอบด่าน สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท อีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้ามันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ลงมาได้ อันเนี้ย งานเข้าชาวดอยทันทีนะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงแรงเลยนะครับ อาจจะลงไปถึงระดับราคาประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนเลยนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลงมาได้ แต่ยังยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทได้อยู่นะครับ ทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นแปลว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทครับ เป็นตัวแปรสุดท้ายในอาทิตย์นี้ครับว่าทองคำจะลงต่อหรือจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อ ข้อที่สี่นะครับ ก็พูดมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่านักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็คงพอเข้าใจได้นิดนึงแล้วนะครับว่าหัวใจหลักของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสองชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกเลยเนี่ยก็คือคนที่อยากซื้อหรือคนที่ติดดอยอยู่นะครับ ถ้าทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท กับ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทได้อยู่เนี่ยนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเสี่ยงซื้อได้ แต่ถ้ามันทะลุ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทได้ด้วยนะครับ อันนี้ทองคำขึ้นต่อแบบสบายๆแล้วนะครับ แต่กลับกัน สำหรับ ชาวเหวหรือคนที่รอเปิดขายเซลล์นะครับ ถ้ามันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลงไปได้ ก็เปิดขาย sell ตามลงไปนะครับ แล้วก็ไปลุ้นอีกทีว่ามันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทได้หรือไม่อย่างไร ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทลงไปได้ด้วยนะครับ ไปรอปิดกำไรเลยครับ ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนได้นะครับ ก็จะมี สอง ชุดด้วยกันดังนี้นะครับ จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจวันพุธละกันนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ ผมอาจจะกลับมาวันพฤหัสแทนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมโพสต์นะครับ สวัสดีครับ